นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ อะไหล่รถยนต์ส่วนไหนบ้าง ควรเปลี่ยนถ้ามีอายุใช้งาน 1-3 ปีขึ้นไป อะไหล่รถยนต์ก็มีอายุการใช้งาน ยิ่งใช้นานวันย่อมมีการสึกหรอชำรุด เพราะฉะนั้นผู้ที่ใช้รถควรหมั่นตรวจสอบว่าอะไหล่รถยนต์ของท่าน ส่วนใดยังทำงานได้ปกติ ส่วนใดเริ่มสึกหรอ บางชิ้นส่วนก็ไม่ต้องรอให้ถึงการชำรุดก่อนค่อยเปลี่ยน เพราะหากใช้ไปตามอายุการใช้งานที่ถึงกำหนดควรเปลี่ยนก็ควรเปลี่ยนทันที เพราะหากมัวแต่ลังเลเสียดายเงินที่จะเปลี่ยน ไม่แน่จากปัญหาเล็กอาจตามเป็นปัญหาใหญ่ จากที่จะต้องเปลี่ยนแค่ค่าอะไหล่รถยนต์ในเงินตามจำนวนหนึ่ง อาจจะทำให้คุณต้องเสียทรัพย์ซ่อมแซมรถมากกว่าปกติ หรือร้ายกว่านั้นอาจเป็นต้นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุในขณะขับขี่ได้ และมีทั้งหมดนี้คือรายการอะไหล่รถยนต์ ชิ้นไหนถึงเวลาควรเช็ค หรือเปลี่ยนสำหรับรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานช่วง 1 ปีถึง 3 ปี หรือประมาณ 20,000 กิโลเมตรขึ้นไป ตรวจเช็คระยะอะไหล่รถยนต์ ระบบช่วงล่าง โช้คอัพหน้าหลัง ควรตรวจเช็ค 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร อัจจระบีช่วงล่าง ปีครึ่งหรือ 10,000 กิโลเมตร ยางหุ้มเพลาขับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ลูกปืนล้อหน้าหลัง 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ระบบคันชักคันส่ง ลูกหมาก และยางกันฝุ่น 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ตรวจเช็คระยะอะไหล่รถยนต์ ระบบบังคับเลี้ยว สายพานพวงมาลัย power 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร น้ำมันพวงมาลัย power 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร ตรวจเช็คระยะอะไหล่รถยนต์ระบบเกียร์ น้ำมันเกียร์ธรรมดา เฟืองท้าย 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร น้ำมันเกียร์ออโต้ 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร ตรวจเช็คระยะอะไหล่รถยนต์ ระบบเครื่องยนต์ น้ำมันเครื่องแบบกึ่งสังเคราะห์และไส้กรอง ปีครึ่งหรือ 10,000 กิโลเมตร น้ำมันเครื่องแบบสังเคราะห์และไส้กรอง 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร สายพานขับและสายพานเครื่องยนต์ 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร น้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์ 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร ตรวจเช็คระยะอะไหล่รถยนต์ ระบบเชื้อเพลิง และระบบควบคุมไอเสีย กรองเชื้อเพลิงดีเซล ปีครึ่ง หรือ 30,000 กิโลเมตร กรองอากาศดีเซล 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร กรองอากาศเบนซิน ปีครึ่ง หรือ 30,000 กิโลเมตร ตรวจเช็คระยะอะไหล่รถยนต์ ระบบเบรก จานเบรกและผ้าเบรกหน้า 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร จานเบรกและผ้าเบรกหลัง 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร การรั่วซึมของท่อและสายน้ำมันเบรก 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร น้ำมันเบรก 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตร ตรวจเช็คระยะอะไหล่รถยนต์ ระบบคลัตช์ คลัตช์ปีครึ่ง หรือ 10,000 กิโลเมตร การรั่วซึมของท่อและสายน้ำมันคลัตช์ 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร น้ำมันคลัตช์ 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตร